คุณฝากช่องป๊าป๊าให้หน่อย
อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วย
ให้ช่องใคร
ฮะ ในช่องป๊าป๊าสามบูให้ด้วยนะคะ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะลูก
ค่ะ
ขอบคุณคนดูด้วย ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For อีกครั้งหนึ่งนะครับ
เหลืออีก 10 วินาที
วันนี้จะมาแนะนำการเดินเกม Arum ครับ แต่ก่อนจะไปแนะนำการเดินเกมเนี่ย ผมขอบอกนะฮะ คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของเกม ROV ในซีซั่นนี้เท่านั้นนะฮะ แต่ผมยังทำต่อไปเรื่อยๆแน่นอนครับ เพราะว่าผมมองว่ามันคือ passion อย่างหนึ่งของผมเหมือนกันครับ สนุกฮะในการได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเนาะ ทั้งการตัดต่อวิดีโอ การหาคอนเทนต์นะฮะ ตอบโจทย์ฮะ และอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่เลิกทำแน่นอนฮะ ลงทุนไปเยอะฮะ คอมเนี่ย100,000ฮะ ID นี่ก็เท่าไหร่ไม่รู้นะ เต็มที่ฮะ ถ้าเราไม่ได้อะไรจาก ตรงนี้ฮะ เมียด่าแน่นอนครับ ไปเรื่อยๆฮะ
我もまた我欲を持ちて
โอเค เริ่มเปิดกันด้วยผมก็เลือก
ここへ来たりて。
Arum มานะครับ เพราะว่าฝั่งนั้นน่ะเขาเอาแม็ก เอาซีเนียลมาไดนะครับ ผมต้องการหยุดฮะ ไม่อยากให้เขาไดเยอะครับ ก็เลยเลือก Arum มา rune item พลังแฝงเนี่ย ผมก็ใช้ Golden Body 10 เม็ดนะครับ Protect 10 เม็ด และ Prowess นะครับ พลังแฝงผมเอาเป็นขนมชั้นนะครับ ส่วนไอเทมก็ตามข้างล่างเลยฮะ
なる神の
ไอเทม roam ผมออกโล่ครับ หลังจากเคลียร์กลางเนี่ย
差し曇り、
ผมก็จะมาช่วย
雨も降らぬ
carry นิดนึงฮะ ไม่ได้มาช่วยหรอกครับ เรียกว่ามา tag creep ดีกว่าครับ
君をとどめ。
carry เขาก็เอาตัวเล็กเลย โอเค เอาตัวเล็กก็เอาครับ ถ้าแบกได้ก็จัดไปครับ
รวมตัว
เนี่ยแล้วลูกก็เดินเข้า buff แดงเฉย
直き正しき真心持ちて、
ว่าลูกเจอ buff แดงด้วยนะครับเนี่ยถ้าได้
誠の道にたごうことなかれ。
buff แดงก็คุ้มเลยแต่ว่าเหมือนฝั่งนู้นเขารู้แล้วฮะ ลูกก็เริ่มถอยฮะ
ถอย
ลูกสั่งถอย มา tag creep กลางครับ แล้วก็เดี๋ยวรอลูกฟาร์มเนี่ย เดี๋ยวผมจะไป tag ป่าครับ
ศัตรูหายไปแล้ว
เอลซู แท็บขึ้นอีกแล้ว ทำไมเอลซูเขาฮิตเนี่ยนะครับเนี่ย ใน rank ประมาณ 30 ดาวเนาะ เจอแทบทุกเกมนะครับ ไม่แบนก็เอาทุกเกมเลย
ศัตรูหายไปแล้ว
มันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
ฝากดูบัฟแดงให้ที
愛しものよ、
ผมรู้สึกว่าแบบมันก็แก้ได้นะถ้าแบบใช้เฮลงเฮเลนอะไรอย่างงี้เนาะ
かはいずこへ。
โอเค หลังจากป่าเขามานะ ผมก็วิ่งมา tag ป่าครับตามสไตล์ผม
ระวังพุ่มไม้
เน้นรวยครับ
ช่วยดู คริกซี่
เวเลสบอกว่าไปช่วยคิก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ช่วยเลยแหละเขายังเลือดเต็มอยู่เลย
我
ซีเนียลมาครับ โอ้โห มา3งี้ไหวไหมครับเนี่ย ปล่อยสิงโตกระโดดงับๆไปก่อนครับ แหม ผมจะปล่อยผิดทางไปนิดนึงครับ ก็แยกย้ายกันไปครับ ผมมีทริคของการเล่นอารัมนะครับ เวลาเรากด เรามี skill รอบๆตัวนะครับ เราเดิน เขาเรียกเดินไงอะ เดินตามเข็มนาฬิกาวนรอบ monster วนรอบ creep เลยครับ มันจะโดน skill แรงขึ้นนะครับ แล้วก็ trick อีกเรื่องนึงสำคัญเลยสำหรับคนเล่นอารัมนะครับ ต้องพยายามกดท่า2ก่อนแล้วค่อยกด ulti นะครับ มันจะเป็นการโซนพื้นที่แล้วก็เราได้ล็อกนะครับ ต้องพยายามกดให้ทันนะครับ โอ้เยอะฮะ เทลก็อยู่ก็เดินมาตายตรงกลางเฉยเทล ไม่กอดป้อมไว้แล้วเธอ ไม่เป็นไรฮะ ก็เติมเลือดมาแล้วก็เตรียมมารับเทลครับ
なる神の
คือช่วงก่อน 4 นาทีแรกเนี่ย เวลาผมเล่นโรมมิ่งเนี่ยผมจะไม่ค่อยไปกอด
豊にて差し曇り。
carry เท่าไหร่ครับ แต่ว่า
雨も降らぬか、
หลังจาก 4 นาทีเนี่ยเราต้องพยายาม
君をとどめ。
cover ดูแลตัว carry นะครับ ทีอย่างเงี้ยไม่เอาตัวเล็กแม่ไอเทล ยังไม่ 4 นาทีไปได้ทำไมกันทำไม
正しき真心持ちて、
ผมก็ต้องการกำลังเสริมแต่กำลังเสริมไม่มาเลย
誠の道にたごうことなかれ。
นะฮะ ก็กลับไปครับ เอานกครับ โอเค เหตุผลที่ช่วงนี้ลงคลิป ROV บ่อยเพราะว่าไม่อยากดองคลิป ROV นะครับ เพราะว่า เนี่ยเดี๋ยวผมจะหยุดไป 3 วันเนาะ พาลูกไปกระบี่ แล้วก็คือคลิปเนี่ยมันจะมีอายุอยู่แค่ประมาณ
愛しき者よ、
10 วันเนาะ หลังจากจบซีซั่นไปก็อาจจะคนดู
歯は
ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรกับคนดูเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็รีบลงรีบปั๊มไปเลยฮะ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ผมดอง vlog ลูกไว้หลายล้านแล้วครับ ก็เดี๋ยวจะต้องทยอยตัด vlog ลูกแล้วก็ลงนะครับ โอเคฮะ ผมงับครับ flick ไปงับเอลสูได้ kill ไปแลกชีวิตไปครับคุ้มครับ
また、我欲を持ちて、
อารัมแลกกับ carry นี้คุ้มจัดครับ
ここへ来たりて。
โอเคฮะ ก็โม้ต่อครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากไปดูคลิปลูกนะฮะ คนเห่อลูก 2018 19 20 21 22 23 ครับ กดโล่ไป จะมาได้เทลยากหน่อย โอ้โห ฟอร์เรนมาปิดงี้ มีจับนะครับ มีจับ ยังไม่จับครับ ยึกยึกยักยัก จับครับ stun ไม่ตายครับ เทลยังไม่แรงนะครับ ปล่อยมังกรกัดไปก่อนนะครับ ปล่อยเสือ ปล่อยอะไรอ่ะ เทลโดนล็อกครับ ต้องตามไปช่วยแล้ว อ่ะ ยังไงดี ยังไงดี โอ้โห ผมก็รอปลาเสือได้2ทีจ้า โอ้โห ซีเนียลลงสวยเกิน โอ้โห ช่วยกันดีเกิน ไปเล่นโปรลีกไปเก่งขนาดเนี้ย แหม
万物、
เอาฮะตัดกลับมาผมก็
神を。
มารอช่วยเวเลสครับเวเลสเอาป้อมบนไปตอนไหนไม่รู้นะฮะเนี่ย
ただ人のみ、いにしえを親しむ。
มีฟอร์เรนฮะ ตรงนั้นมีฟอร์เรนกับซีเนียล เทลก็ได้ป้อมล่างครับ โอ้โห เกมนำเฉยแล้วปกคลิปปกเกมตามบ้าบอ ตามจริงฮะ ดูไปเรื่อยๆครับ ผมงับซีเนียลไปครับ โอ้โห burst ไม่ทันครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร โหเทลผม flick ไปครับกัดโอ้โห flick ไปกัดจะมากดโล่ให้เขาครับ
正しき真心持ちて、
แม่มันเขากดมา2 มา3เลยครับเนี่ย
誠
แม็กล็อกซีเนียลลงโห combo จัดเกิน
の道にたごうことなかれ。
ผมก็แบบ พยายามบอกคลิกซี่ครับว่าตัดเลือดด่วนแต่ว่าคลิกซี่เนี่ย ถ้าลองเช็คจาก item เหมือนเขาจะออก Boomstick ก่อนเนาะแล้วค่อยไปตัดเลือดแต่ว่าจริงๆถ้าผมเล่นคลิกซี่เกมเนี้ย ผมอาจจะออกเป็น Phoenix Tear แล้วก็รีบไปขึ้นตัดเลือดก่อนครับเพราะว่า
しき者よ、
ยังไงถ้าทีมไม่มีตัดเลือดอะเล่นยากมากครับเกมนี้เนาะเพราะเขามีทั้งซีเนียล
かは水
แม็กฟอร์เรนลัมอะไรเงี้ยครับ คลิกซี่ครับโอ้โหคลิกซี่แลกกับฟอร์เรนแต่ฟอร์เรนตำแหน่งป่าคุ้มครับลิเลียจะมา อันนี้ผมพลาดเลยครับจริงๆถ้าไม่ปล่อย skill 2เนี่ยงับไปเลยเนี่ยอาจจะช่วยเวเลสทันนะครับ ลิเลียครับ ผมวิ่งไปรับลูกบอลครับปาเข้าไปโอ้โห ลิเลียก็เข้มอีกเข้าพุ่มแล้ว flick โยกด้วย เขาน่าจะดูช่อง Gor Or For มาบ่อยนะครับเนี่ย <laughs> โอเค รับหน้าเอลสุปาเสือไปครับงำงำงำครับผม skin นี้คือผมสุ่มตั้งแต่แบบยังใช้คัมภีร์ดำฮะเป็น day one เลยแบบตอนนั้นแบบ คลั่งไคล้การเล่นอารัมจัดฮะเหมือนจำได้ว่ามัน 2-3 พันปองเนี่ยฮะอันนี้คือแบบนี้คือขยะจัดฮะ งับเข้าไปครับ แลกชีวิตกับแม็กไปครับ ถ้าซีเนียลลงได้นี่เรื่องเปลี่ยนเลยเมื่อกี้เทลอาจจะตายนะอันนี้ผมก็ save เทลได้แต่เทลก็ไปตายตอนไหนไม่รู้เด้อ เศร้าใจฮะ เล่นอะไรกันนวด
なる神の
เล่นอะไรกันวะเนี่ยเดาเลยเวเลต้องพิมพ์ประมาณนี้
少し豊みて差し曇り。
ก็เล่น ROV
雨も降らぬ
ไงจะถามได้โอ้โหคลิกซี่โดนซูมหน้าสั่นไหมครับผมก็พยายามไม่ให้
君をとどめ。
creep เข้าป้อมครับ ตีผมก็ตีไปเถอะ เราหมุนเลือดกลับมาได้ครับ อย่าลืมฮะลองเดินตามเข็มนาฬิการะหว่างที่ฟาร์ม creep เนาะ มันจะมีความเร็วถ้า
真を重んず、
รวมคำนวณเนี่ย
ただ一人
คำนวณเนี่ยครับมันก็อยู่ที่ประมาณ
いにしえを親しむ。
เท่าครึ่งนะฮะ เอาละฮะงับเข้าไปที่ลิเลียน่าครับ สบายสบายครับจะมาเทลเอาอีกแล้วเทลเอาอีกแล้วผมต้องเดินเกาะติดครับเมาโอ้โหคิกซี่ช่วยสวยครับ เกาะให้มันปีนผมครับอย่าไปยุ่งกับเทลฉัน โอ้โหฟอร์เรนลำตึงมาอีกโอ้โหคิกโยไม่ทันแตกจ้า แล้วก็ไล่แรกฟอร์เรนไปครับผม กลับมาเลนกลางผมพังเลยนะเนี่ย
心霊。
<sighs> ตามไหมฮะเนี่ย95เนี่ยตามยับนะครับ เวเลสจะเป็นตัวความหวังครับแล้วก็ส่วนลูกเนี่ยอาจจะต้อง
ここへ来たり。
รอของสักนิดหนึ่งครับลูกเนี่ยมันเก่งก็ต่อเมื่อแบบ snowball นะครับถ้าแบบเกมนี้ก็ต้องยื้อๆไปก่อนครับ เทลเงินนำอยู่นะ 6,000 นะ ยังไงดีผมก็เดินไปหาตังค์ด้วยครับ
なおき正しき真心持ちて、
ไม่เอาเหรอเนี่ยคลิปตัวเนี้ย
誠の道にたごうことなかれ。
ยืนรออะไรครับเนี่ย โอเค คลิกซี่ปาดไปครับ ผมยังไงดีจดจดจ้องจ้องฮะกะจะปาเสือแล้วงับตัวไหนดี ผมต้องเล่นเป็นเกมรับนะครับให้เขาโถมมาแล้วเราก็รับนะครับ
かはいずこへ。
ถ้าเราเกมบุกเนี่ยก็ต่อเมื่อคนเราเยอะกว่าฮะ คนไม่เยอะกว่านี้ห้ามบุกเลยเกมนี้มีแม็กกับซีเนียลครับ เขาเข้ามาอย่างนี้งับครับผม
その魂、
ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไป
御身に相応なり。
ซอยเข้าไป2 carry นะเฮ้ย เอาละฮะเปิดล็อกมาล็อกไปที่คิกซี่ครับ ยังไงดีคิกซี่อ๋อลุก warp กลับก่อนเลยครับผู้มาก่อนการครับ โอ้โหแม็กมันเอาคิกซี่แล้วมันกะจะ warp โชว์ครับลุกกลับไปโอ้โหทันด้วยครับ คิกซี่บอกแม็กเลือดเหลือน้อย ตบมือให้รู้ครับช็อตนี้กดไลค์กดแชร์กด
ただ一つ
Subscribe ช่อง Gor For ด้วยนะครับ
古を親しみ。
<laughs> โอเคฮะ ก็ผมก็บังกระสุนครับจะมาซูม creep ฉันน่ะยากหน่อยมี ulti นะครับผม flick ไปจับ โอ้โหเทลไปยิงป้อมโอเคก็ยังดีครับ ต้องฟอร์เรนต้องตายนะครับ ผมตายอย่างงี้มันลำตึงครับผม ช็อตเมื่อกี้ถ้าเทลมายิงฟอร์เรนก่อนปิดเนี่ย
に開きし
ซีเนียลก็ไม่ได้ลงนะฮะไม่เป็นไรครับก็ถือว่าได้ป้อมกลางนะ
石柱を立て知るべくなり。
เกมก็ตามแล้วตามอีกตามอีกตามแล้วไปนะครับ
神。
นี่ดูจังหวะเดินวนทวนเข็มนาฬิกาอ๋อรีบไปโซนก่อนครับ เขาจะมาเอา buff ฟ้าครับ
我もまた
ไงดี
我欲を持ちてここへ来た。
ถอยมาก่อนครับเพราะว่าผมจะเอา buff ฟ้าให้เทลนะฮะ แต่ว่าเหมือนเขาไม่ยอมครับผมก็เอา
心霊。
take ไปเลยฮะเพราะว่าเอลสุมัน จะซูมมาแล้ว กด skill 1 take ไปโอเคครับเดินรีเลือดอยู่ครับหน่วยนาฏรีเลือดอยู่ เทลต้องนายต้องรวยนะเอาละเขาเอา Dark Slayer อยู่ครับ ยังไงดียังไงดีกลัวเธอลำบากจังเลย เทลยังไง พากแล้วตื่นเต้นเชียวฟอร์เรนยังไงวืดดอกวืดไป1ทีนะครับมีการล็อกนะครับ ถอยครับล็อกมางับนะครับล็อกงับเข้ามา ยิงยิงยิงเข้าไปกดโล่ยิงยิงยิง อุ้ยเหมือนจะดีครับตอนแรก โอ้ลิเลียมาเปลี่ยนเกมนะข่วนสวยเกิน เทลได้กลับบ้านไหมครับกลับแบบไม่โอเค ตายหมดครับผมเหลือเทลคนเดียว ตัดกลับมาก็คือโอ้โห ป้อมแตกไป2ทาง
墓前に開きし道。
ออกเหรอเนี่ย
石柱を立
ใช่ไหม นั่นไง นั่นไง
てしるべとなる。
ว่าแล้วเทลก็ออกไปฮะ
御神。
ไม่รู้ว่าหลุดหรือออกนะครับแต่ผมก็ตั้งใจเล่นตลอดนะครับ เพราะว่ากะว่าได้ดาวคืนน่ะ เอาละครับยังไง มีลงครับ ผมกดล็อกใครเนี่ย
その魂、
มองไม่ค่อยเห็นนะซีเนียลใช่ไหมครับ
御身に不相応なり。An enemy has been defeated.
ซีเนียลเรียบร้อย นะครับก็เหมือนเป็นตัวแก้ซีเนียลนิดนึงครับ คือถ้าเราล็อกซีเนียลแล้วสามารถ burst ซีเนียลลงเนี่ย เราจะลดประสิทธิภาพของซีเนียลลงเยอะเลยฮะ แต่วงเล็บนะฮะ วงเล็บหรือเครื่องหมายคำพูดเลยว่า
直き正しき真心持ちて、
ต้องโดนล็อกแล้วก็ burst ซีเนียลลงนะฮะ
誠の道にたごうことなかれ。
เทลถอยแต่เทลมันเป็น bot แล้วนี่หว่า ต้องเคลียร์ creep ครับ แต่ว่ามันจะ15นาทีแล้วสิครับ นั่นไง ผมก็ต้องเดินกลับไปรวมกรุ๊ป Dark Slayer ครับ นี่
愛しき者よ、
ลูกบอกว่าไป Dark Slayer เวเลสก็บอกลูกก็บอกครับ
顔。
แต่ว่าเทลมันเป็น bot นะเอ้ย เทลมันจะได้เหรอ แล้วทำไมเทลมันเหมือนเดินเดินเหมือนเป็นคนอ๋อเนี่ยเป็น bot เนี่ยเดินไปเลนกลางแล้วโอเค ก็เอาไปสังเวยฮะ เอา bot ไปสังเวยครับ แล้วเนี่ยเขาอยู่กันตรงนี้เขาไม่เคลียร์แท็บหน่อยเหรอ เอาละฮะเวเลสไปซ้ำครับ
ป้อมในของเรา
เทพเจ้าเทลก็ไปสั่งอาหารเรียบร้อยครับ บูชายันไป1ตัว วาร์ปกลับครับทีมผมเพราะว่า creep ล่างดันมาคลิกซี่ก็รับอยู่คนเดียวครับคลิกซี่ก็เปิด ulti อะไรก็ว่าไปครับ ผมก็ flick ไปกดเกาะให้คลิกซี่ครับ แล้วก็งับครับ งับแม็กไปสิ
Enemy has been defeated.
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
ดวงดีฮะ ถ้าป้อมล่างแตกเนี่ยโหตามยับยับแน่นอน creep ABC มา พอเลนลำตึงยำหย่อนมา ผมก็เตรียมไปช่วยครับ กด skill 2ไป
真を思わず
เอาละเอาละลูกครับลูกไถหน้าครับไถหน้า
ただ人のみ、
ซีเนียมันกระโดดข้ามขื่อไปพอดี
いにし
โอ้โห
えを親しむ。
very good ครับ เทลเชื่อมต่ออีกครั้งฮะ ก็หวังว่าจะเป็น คนจริงมานะฮะ คนจริงไม่ stand in นะครับ เวเลสเลือดครึ่งหลอดครับถอยก่อน ขอเกาะรีเลือดก่อน หรือได้ไอ้สร้อยเขียวไปแล้ว ผมไม่แน่ใจนะฮะ
我もまた
โอเค ก็มาเช็คมาโซนดูครับว่าเขาอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
我欲をもちてここへ来たり。
เพราะเราได้ก๊อตอยู่แล้ว creep ล่างเนี่ย เดี๋ยวก๊อตก็ทำมาเรื่อยๆอยู่แล้วครับ โอเค ตรงกลางพยายามครับ เอาซีเนียลแหลมมาอย่างนี้ เรียบร้อยเลยครับ งับไป ผมเกือบตายนะ ผมก็ถอย เอาแม็กครับ มันล็อกผมครับ วิ่งครับ เอามาก็กดเกาะกดท่าหนึ่งรัวๆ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 ไปดิ เอ้ยอารามนะเว้ย skin ก็แพง ไม่แรงไม่แรงจริงอะครับ เพราะว่าเราเป็นตัวแทงผมก็พยายามเดินข้างหลังนะครับ ให้สร้อยเขียวเขารีเลือดครับ เพราะว่าถ้ากลับบ้านเดินมาเนี่ย น่าจะช้ากว่าครับ รอมาเอาละ โอ้โหลิเลียน่า โดนยกแล้วก็โดนแทงนะฮะลอยฟ้าเฉยมาป้าลอยฟ้าเอาละครับ ผมมี skill จับนะครับ แล้วคนเราเยอะกว่าอย่างนี้คือ win condition ของอารัมเนี่ยกดไปฮะเขาจะซูมเคลียร์ creep งับไปเลย เก็บเอสแล้วก็ฝันดีจ้า ถ้าชอบยังไงฮะฝากเลยฮะฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญสุดๆสุดๆคือกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพราะว่าคลิปนี้เหมือนเดิมครับเป็นคลิปสุดท้ายของ ROV ซีซั่นนี้แล้วนะครับเดี๋ยวผมค่อยไปเริ่มซีซั่นหน้าใหม่นะฮะแต่ผมก็ยังเล่นอยู่นี่แหละครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้อัดแล้วก็ลงแล้วเดี๋ยวผมจะไปเคลียร์ Vlog ที่ลูกไปคาเฟ่ไปร้านอาหารไปโรงแรมต่างๆนานานะฮะ
神の恩恵を授かりし者。
โอเค นี้ก็ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเราไปรอดูสถิติครับอ้าว
祖は神の子という。
MVP ก็ได้แก่ Arum ที่มีเสือ แหม มันแข็งเสือนี่มันแข็งแกร่งเหมือนผมจริงๆ <sighs> ไม่ใช่ครับนั่นแมวเอาละครับสกอร์ผมคือฆ่า4ตาย6 assist 11นะฮะตายเนี่ยก็เป็นการเหมือนแลกชีวิตเนาะถ้าเราแลกตัวที่ carry หรือว่าป่าเขาได้เนี่ยก็คุ้มฮะเฮลก็เดี๋ยวกดรายงานไหม อย่าดีกว่าฮะเราน่าจะเป็นคนดีดีกว่าครับก็ไปดู ผมไอเทมเนี่ยก็ขึ้นตามรูปที่ผมขึ้นในเกมนะครับ damage ผมรับไป 35% นะ 34.9 ก็เยอะมากนะครับก็รับเต็มๆคนเดียวอะฮะโอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ